ครับคุณผู้ชมนะครับไหโบราณเด้อนะครับสวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ
โบราณกัน มาหลัง เป็นไหอะไรหลวงพ่อ
ไหโบราณเขาโยมเขาไม่สบายเลย
อืม
เขาไม่ เอาไว้ที่บ้านไม่สบาย
ไม่สบาย
ไม่สบายเดินไม่ได้ทุกวัน เลยเอามาถวายวัด
อืม
โอ้เดินไม่ได้เลยทุกวัน
เดินไม่ได้อยู่ทุกวันเลยเนี่ย
อุตวันนะเขาเอามาถวายวัดเลย
เอานี่มาถวายวัดเลย
อืม
พอมาวันแรกนะใหม่ๆนะเดินได้ พออาตมาบอกว่าโยมบูชาเขาบ้างเลยเด้อ
อืม
โอ้ตอนนั้นก็เดินไม่ได้เลย
ทุกวันนี้ก็ยังเดินไม่ได้ใช่ไหมครับ
เดินไม่ได้
อันนี้ผม
ลูกเขาก็ตายลูกเป็นพระ ทำไหโบราณแตกนี่
โอ
อืม้
ทำให้เตะเลยตาย
ได้เป็นพระด้วยนะ
โอ้ เป็นพระด้วย
ครับ
เป็นพระ
อืม
ศิษย์ลูกหามาวัด
เขาจุดธูปจุดเทียนไม่ขาโต๊ะเยี่ยล้ม พระ
ผม แตกอีก
แตกอีกครับเป็นวันนั้นเลย
อ๋อก็คือ เอามาถวายเอามาไว้ที่วัดทีนี้เขาก็เดินได้
ไม่ใช่ เขาลูกเขาบวชเป็นพระ
ครับ
เขามาบอกอาตมาว่าหลวงพ่อเดี๋ยวไปนอนที่บ้านสัก2 คืนเด้อ
อ่าฮะ
เขาไปวะ ไปเขาก็ไป แล้วก็จุดธูปจุดเทียนอยู่ที่บ้านเขานั่นแหละ
ครับ
ไม่ขาโต๊ะเนี่ย
อืม
ล้มแตก
อืม
เป็นวันนั้นเลยพระนั้นน่ะ
เป็นวันนั้นเลย
เป็นวันนั้นเลยล้มป่วยเดินไม่ได้จน มรณภาพ
อืม วันนี้ก็
โยม ทำบุญพระเสร็จอะไรเสร็จ แม่เขาก็เป็นอีก
อืม
พระบ้านนี้บ่
พระบ้านนี้แหละ
แล้วมีใครเขามาดูมาอะไรยังครับ
มรณะ มรณะที่นี่บ่
มรณะที่บ้าน
อ๋อมรณะที่บ้าน
มีใครเข้ามาเอาหมอทรงมาดูว่าเออเป็นจากไหอะไรไหม
ไม่เคยเลย
ชาวบ้านเขาไม่ได้เอามาดู
ไม่ได้เอามา
อืม
แต่เจ้าของหายถูกหวยบ่อย
โอ้แต่ก่อนนะ
เจ้าของไหเนี่ยนะ
5 บาท 10 บาทไม่แกไม่ซื้อเยอะ
อืม5 บาท 10 บาท
ซื้อ 5 บาท 10 บาทแค่นั้น20 บาท
มีรูปคนโบราณเต็มเลยครับนี่ โอ้นี่
แล้ว
น้อยมาดูเต็มนะ
งวดนี้มีใครมาขอกับไหบ้างยัง
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มี
ถ้าไม่มีร่างทรงเข้ามาเนี่ย
อืม
ขาเลยตัวนี้เนาะ
มีร่างทรงเข้ามาก็ให้เขา
ชัดเลยเนาะ
ให้เขาเอาอยู่
เอา
นี่คนโบราณจริงเด้อ
อ๋อถ้าเขามาเอาก็ให้เขาเอา
เขาก็เอา
แล้วแต่เขา
แล้วแต่เขา
ครับ
เลยเชื่อ
แล้วช่วงนี้หลวงพ่อได้ฝันได้อะไรบ้างไหม
ฝันว่าน้องชายอ่ะอาตมากลับจากโรงพยาบาลเนาะ
ครับ
อาตมากลับจากโรงพยาบาล อาตมาก็จำวัดตรงนี้แหละไล่เข้าห้อง
อืม อืม
มันปวดท้อง
ครับ
จำวัดอยู่นี่ประมาณเที่ยงคืนได้ประมาณตี 2ฝันว่าน้องชายมาบอก
อืม
หลวงพี่
อืม
ไปดูไอ้ที่ต้นใน อะไรวะ ไอ้ นี่นะไอ้กล้วยไม้
อืม
ที่ห
กล้วยไม้
น้าวัดเนี่ย
ครับ
ที่หน้ากุฏิหลวงพี่ไปดูสิ
ครับ
พอไปดูก็เจอ 38
38
พองูเดินมาจากพองูมาจากนู่นมาอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตัวนี้
เห็นที่หัวมันก็38
เห็นที่หัวงู
ห้องงู
หัวงู
เห็น38ด้วย
38ไม่เชื่อมันดูไปเปิดโทรศัพท์ดูสิอาตมาถ่ายไว้เลย
โอ้
นี่เราไม่เอานี่
ครับ เอาเป็นเลข38
38นะครับ
เห็นชัดๆเลย
38เดี๋ยว
ชัดๆหัว
เน้น
ขอดูเพื่อยืนยันนะครับ38
งูอ่ะ ตัวเดียวอ่ะอาตมาเอ้ยไม่งูไม่ไป
ๆนะ
งูไม่ไปอีก
เดี๋ยวเรามาดูเลข ที่ว่า
ไหม ดึงมา ดึงมาเห็นงูไหม
ได้
ให้พี่สะพานถ่ายก่อน
38 มาถ่ายก่อนแล้วฮะ ไหนตรงไหนครับ38ชี้นี่นะครับ
มันอยู่ที่หัวมันมองไม่เห็นหรอกโยม
โอ้โอ้แต่ถ้าตอนไม่ถ่ายเห็น เดี๋ยวขอชัดนะ
อยู่ที่หัวมัน ตอนแรกอาตมานึกว่าเลขอะไรไปดูใกล้ๆเขามองใกล้ๆไอ้งูเขียวหางไหม
โอ้ 38งูเขียวหางไหมมันไปทางไหนตอนนี้
ไปนู่นที่ต้นเข่ง
โอ้ต้นเข่ง38อ๋อ
ไหนขอดูหน่อย
มันมาจากนู่นเนาะมันมาจากที่เรือ
อ๋อนี่งู
มันมาอยู่ที่ท่อนั่นน่ะ
ครับ
มันนอนอยู่อาตมาก็มองไปมองมาเอ๊ะงูเขียวเปล่าไปดูไปใกล้ๆเห็นหัวเห็นในหัวมัน 38
อ๋อ เห็นที่หัวมัน เป็นเลข38
38ตัวเดียว
ตัวเดียวเน้นๆ ตัวเดียวเลย38เน้นๆเลย
นี่บอกหลวงพ่อ
นะครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมซูมให้
ซูมมาหน่อยขยายหน่อย
เห็นไหมหัว
โอ้โห
งูหางไหม
38เลยงูเขียวหางไหมด้วย
นะครับ
ตัวใหญ่มาก
แล้ว เห็นตรงไหนครับนี่เห็น
นู่นท่อนู่นน่ะนั่น
ยังอยู่ไหมตัวเลข
อยู่ที่หัวอาจารย์เลยนะเห็นอย่างนี้เลยอาตมาลองมองถ่าย
เดี๋ยวเราขับรถไปดู
ไม่ฉกนะ
บอกมันก็นอนอยู่นั่นแหละ
โอ
ไป
ครับ
้
มันนอนให้ดู
มันนอนให้ดูอ่ะอาตมาว่าโอ้ถ้านอนสมาจริงก็ไปเถอะ
ครับ
แล้วครับโอ้แล้วฝันยังไง
มันว่าน้องชายมันบอกให้ไปดูไอ้ต้นไอ้กล้วยไม้เนี่ยหน้าที่เขาปลูกไว้นั่น
พ่อ อ๋อพอไปดูแล้วเจองู
ไปดูปุ๊บเห็น38พอสักพักหนึ่งงูมาจากนู่น
ครับ
ไปดูงูอีกเจอ38อีกว่าอะไรของมัน
อ๋อ ที่กลวยไม้ก็ยังอยู่ตัวเลขยังอยู่ไหม
ยังอยู่ไปดู
ตัวไหน38ได้ไปดู
ที่นี่
อ่ะ
หาเลข38มาเห็นตรงนี้
ไปถ่ายดู
ไหน
ชี้หน่อยน้อยตรงไหน
ไหน
นี่ครับ นี่เลข8นะครับนี่
อาจารย์บอกว่าเห็น38
ครับ38
เป็น38
ตรงนี้จะเป็นเลข3ครับ ตัวนี้จะเป็นเลข8ข้างล่างนี่
อาจารย์น้อยกว่า38เห็นชัดๆเลยนะ
เพราะว่าท่านบอกว่าท่านฝั
ครับ
นบอกว่ามีน้องชายมาบอก
น้องชาย
น้องชายมาบอก
ครับน้องชายที่
ให้มาดู
ให้มาดูต้นกล้วยไม้
ตรงนี้ ตรงต้นกล้วยไม้ก็เป็นเลข38นะ
8
ครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณากันเอาเองนะครับถึงนั่นตัวเลขนะครับที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมข้างในแล้วกันนะครับ ชมข้างใน
38ชัดนะ ไหนเขาดูหน่อยตรงไหน โอ้38จริงด้วยเนี่ย
ครับ
83หรือ38เนาะ
8338นะ ชัดแจ๋วเลย
ชัดจริงเลยเนาะ
ตรงนี้ครับเลข3เป็นเลข3ข้างล่างเลข8ครับ
38โอ้ยชัดๆนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ หลวงพ่อท่านฝันนะครับคุณผู้ชมนะครับหลวงพ่อท่านฝันนะครับ ท่านฝันว่ามีน้องชายมาบอกให้มาดูตัวเลขที่กล้วยไม้นะครับเดี๋ยวว่าพอมาปุ๊บเนี่ยก็มาเจอเลข38อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมพอมาเจอตัวเลข38ปุ๊บเนี่ย งูก็มาที่นี่ด้วยก็ตัวเลขของงูก็ ที่หลวงพ่อท่านถ่ายไว้ก็ว่าเป็น38เช่นเดียวกันตัวเดียวโดโด38นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นเป็นตัวไหนก็เป็นแนวทางนะครับแต่ว่ามาจริงๆนะครับก็คือไม่มีอะไรนะครับก็คือเกิดขึ้นเองนะครับตัวนี้ จับดูแล้วก็เป็นเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ นะขอถ่ายแบบนี้ดู อาจจะเป็นเลขเป็นอื่นก็ได้นะครับ นะเดี๋ยว ก็ไม่ชัดนะ ต้องไว้สภาพเดิมถึงจะเห็นชัดนะครับ38ดูไปก็เลขจะเปลี่ยนนะนี่ คุณชมแล้วแต่เอ็นไม่อยากจะพูดตัวไหนนะครับ ดูไปดูมาก็เหมือน24แล้ว แล้วแต่ใครจะเห็นนะครับคุณผู้ชมนะครับอาจจะเห็นไม่เหมือนกันเนาะ นะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สาธุสาธุ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากเนิน400นะครับนะหลวงพ่อก็แข็งแรงพอนี่เอาน้ำมาถวายหลวงพ่อด้วยนะครับนะเอาน้ำมาถวายหลวงพ่อ ผีเรือล่มนะครับวัดผีเรือล่มนะวัดเทพชัยมงคลนะครับ ก็มาก็ฝนตกร่มรื่นดีนะครับคุณผู้ชมนะครับฝนตกร่มรื่นดีนะครับตัวเลขก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับขอให้เฮงรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เวลาเราไป